เจ็ดเหตุผลทำไมคุณยังโสดอยู่ ลองดูซิว่าคุณเข้ากับ เจ็ด ข้อนี้หรือเปล่านะครับ แล้วเดี๋ยวลองมาดูวิธีแก้กัน ข้อที่หนึ่งครับ คนโสดบางคนไม่ใช่หาคนไม่ได้นะ แต่ว่ามัวแต่ไปหาคนที่เป็นเจ้าชายในฝันหรือว่า perfect man คนเข้ามาปุ๊บตรงนี้เตี้ยไปนิดไม่เอาละอันนี้มาถึงพูดจะผิดหูนิดไม่เอาละ แล้วก็ไม่ขับรถแบบนี้ไม่เอาละนะฮะ ไม่ทำงานแบบนี้ไม่เอาละ บางทีมันต้องดูกลับมาเขาเรียกว่าสิ่งที่คุณกำลังหาอยู่เนี่ยบางทีเขาเรียกว่ายูนิคอร์นคือเหมือนกับพวกม้ามีเขาไม่มีจริงในโลกมนุษย์ใบนี้ มีแต่ในนิยายหรือว่ามีแต่ในหนัง ดังนั้นการมีสเปคเป็นเรื่องดี แต่ต้องดูว่าสเปคที่เรา list มานะบางทีมันมีจริงอยู่ในโลกใบนี้หรือเปล่า หรือว่ามันหายากแบบสุดๆเกินไปหรือเปล่านะครับ ไม่งั้นบางทีมันก็อาจจะเสียเวลาในชีวิตไปได้ เพราะว่า perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์สำหรับคุณตั้งแต่วันแรกเลยบางทีมันไม่มีจริงหรอก บางทีมันต้องไปหาคนที่แบบ เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พอเข้ากันได้ และที่เหลือมันไปปรับเอาจนมันเป็นร้อยนะครับ อันนี้คือข้อแรก ข้อที่สองครับ อันนี้เป็นกันทุกคนคือไม่กล้าเข้าหาก่อน แล้วก็ไม่มีสังคมไอ้เรื่องตรงนี้สำคัญเพราะว่าถ้าเกิดคุณอยู่มหาวิทยาลัยก็โอเค มันเจอคนเป็นพัน ไม่เจอคนนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เจออีกคนเข้าไปเรียนอีก sec หนึ่งก็เจออีก สี่ห้าสิบ คน แต่พอเราเรียนจบมาอยู่ในที่ทำงานแล้วเราจะเจอคนซ้ำๆอยู่ในแผนกเราไม่กี่คนหรอก ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีสังคม มันก็ไม่ต่างอะไรกับคุณติดเกาะอยู่ แล้วมีเกาะนั้นมีคนอยู่ห้าคน แล้วคุณก็ถามว่าเออแล้วเมื่อไหร่จะมีใครลอยเรือมาสักทีมันไม่มีใครลอยมานะ ดังนั้นมันต้องไปหาสังคมใหม่ๆเพิ่มด้วย จะมาจากการ take course ต่างๆทำกิจกรรมต่างๆ hobby หรืออะไรต่างๆก็ได้ และเมื่อคุณไปเจอคนแล้วคุณต้องกล้าเข้าหาคนก่อนด้วย อย่าไปใช้ตรรกะความคิดว่าถ้าฉันถ้าเขารักฉันจริงเขาจะต้องเดินเข้ามาเองเพอเจอใครมันเจอคุณแวบแรกแล้วมันจะรักคุณได้ เต็มที่มันก็เกิดอารมณ์ทางเพศนะฮะอู้เห็นเสื้อเห็นผ้าเห็นส่วนโค้งส่วนเว้าเห็นหน้า มันยังไม่รักหรอกนะครับยังไม่เรื่องไม่เคยคุยไม่รู้จักนะครับแล้วอยู่ดีจะบอกโอ้ยมันต้องถ้ามันรักจริงมันต้องเดินเข้ามาเองไม่มีเราต้อง friendly ยาแก้ตัวนี้นะฮะถ้าเกิดคุณเป็นคนแบบไม่กล้าไม่กล้าไม่กล้าลองไปดูคัมภีร์เสน่ห์ Flirting Bible ของทาง Club Gig รอบเดียวการันตีนะครับเปลี่ยน mindset คุณพร้อมวิธีที่เข้าหาคนเป็นฉากฉากเป็นขั้นเป็นตอนวิธีแชทวิธีอะไรสอนไว้หมดเรียบร้อย รับประกันชีวิตเปลี่ยน ข้อที่สามครับไม่มั่นใจในตัวเอง อันนี้ก็เป็นกันเยอะไม่สวยไม่รวยนะครับเท่าไม่เท่าเขาไม่นั่นไม่นี่พอความรู้สึกนี้ไม่มั่นใจตนเองมันก็หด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 ตัวก็เล็กพอตัวเล็กมันก็ไม่กล้านะครับมันก็ฉายออกมาทางเขาเรียก charisma นะครับมันก็ไม่ฉายออกมา แต่มันไปฉายเรื่องอื่นแทนคือความเงอะเงอะคือเขินเขินไม่กล้าพูดคุยไม่กล้าสบตาไม่กล้าอะไรเสน่ห์มันก็หายหมดสิพอเสน่ห์มันหายหมดเวลานั่งกันอยู่สี่ห้าคนไอ้คนที่แบบว่ามันไม่มันไม่ฉายตรงนี้ออกมามันไม่ friendly มันไม่พูดไม่อะไรเลยกับอีกคนนึงที่ก็แบบพูดจายิ้มแย้มเล่นมุกอะไรแบบนี้โดยที่เหมือนกับธรรมชาติโดยไม่คิดอะไร คุณว่าคนจะสนใจคนไหนมากกว่า ก็ต้องไปสนใจความที่คนที่มันมีความเป็นธรรมชาติอยู่ในตัวถูกไหมดังนั้นคุณต้องมั่นใจในตัวเองก่อน อย่าไปบอกว่าตัวเองไม่มีดีหรือว่าอะไรอย่างนั้น เขาใช้คำว่า someone for everyone มันมีคนคนนั้นสำหรับเราเสมอ เราอยู่กลุ่มนี้เราอาจจะดูไม่ฮอตอ่าบางคนแบบผิวคล้ำอะไรแบบนี้ออกไทยๆไม่ฮอต คุณลองเปลี่ยนไปเล่นสายอินเตอร์ดูสิโอ้รับประกัน peak เลย ดังนั้นมันต้องหาเขาเรียกว่าตลาดที่เหมาะสมกับตัวเองด้วยนะแล้วมั่นใจในตัวเองหน่อยนะครับข้อที่ สี่ อันนี้ก็เป็นกันพอสมควร move on ไม่ได้ ติดกับความรักครั้งเก่า พอติดกับความรักครั้งเก่าก็โอ้ยนะฮะใจไม่เปิดร้องอยู่คำเดียวใจไม่เปิด ใจมันจะเปิดได้ยังไงก็คุณมัวแต่ไปนั่งคิดกังวลอยู่ถึงเรื่องไอ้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 บ้าไอ้ตัวเก่านั่นน่ะใจเปิดไม่เปิดไม่เกี่ยวไปก่อน ใครนัดเดทไปก่อน เจอเพื่อนเจอฝูง make friend ก่อน เดี๋ยวคนที่อยู่ข้างหน้า หรือคนใหม่ในชีวิตเขาอาจจะมาทำให้ใจคุณเปิดก็ได้ ถ้าคุณเปิดใจตัวเองไม่ได้ ดังนั้นให้โอกาสคนด้วยให้โอกาสชีวิตตัวเองด้วยนะครับในเรื่องนี้ แล้วถ้าคุณ move on ไม่ได้ง่ายๆสุดเลยไปดู move on คอร์สสั้นๆเลย สอง คลาสจบนะครับ ชื่อ move on เลยนะครับ มี สิบ step ทำตามรับประกันหาย ถ้าใครทำได้ตาม สิบ step นี้ทุกคนทำได้อยู่แล้วช้าหรือเร็วเท่านั้นเองหาย แต่คุณต้องรู้ step มันก่อนนะฮะทักเข้ามาได้ทาง clubgig เหมือนกัน ข้อต่อไปข้อที่ ห้า อันนี้คือพอมีความรักแล้วเป็นศูนย์กลางจักรวาลเอาใจตัวเองเกินเหตุ พอมีความรักแล้ว list ขึ้นมาเต็มเลย เขาต้องนี่เขาต้องให้เงินเราเขาต้องนี่ให้เราเขาต้องเซอร์ไพรส์เราเขาต้องอย่างนั้นให้เรานะครับเขาต้องพูดจาถูกใจเรา เย็นนี้กลับมาบ้าน มันต้องซื้อของที่ถูกใจมาร้านอาหารต้องถูกปาก กาแฟอะไรพวกนี้ซื้อมาต้องรสชาติต้องถูกหมดไม่งั้นถือว่ามันไม่รักกูจะบ้าหรือเปล่านะฮะถ้าคนจะคุณไปเจอคนแบบนี้คุณเผ่นเถอะนะมันไม่ได้หาคนรักมันเห็นคนรักเป็นขี้ข้านะฮะใช้ความรักเป็นเครื่องต่อรองแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งต้องเดาใจกูให้ถูกทุกอย่างไม่งั้นมีเรื่องมีราวอย่าไปอยู่นะถ้าเจอคนแบบนี้แล้วถ้าเป็นอยู่ก็อย่าไปทำนะเพราะว่ามันไม่ใช่ความรักนะอันนี้เป็นความเขาเรียกว่าไอ้ตอบสนองความต้องการทางผัสสะของตัวเองแบบสุดๆนะครับโดยใช้อีกคนมาเป็นตัวตอบสนองให้โดยใช้ความรักหรือว่าอารมณ์รักเป็นเครื่องมือต่อรองอันนี้ไม่ใช่ความรักที่แท้จริงเจออยู่เผ่นซะถ้าเป็นอยู่พัฒนาตัวเองซะปรับซะทักเข้ามาใน clubgig ได้ข้อที่หกครับมองข้ามคนดีครับอันนี้เป็นกันเยอะเชื่อไหมผมเชื่อเลยนะในชีวิตคุณน่ะที่คุณนั่งดูอยู่ตรงนี้เนี่ยนะคุณเดินผ่านคนดีที่จะมีความศักยภาพและความสามารถที่จะเป็นคู่ครองของคุณได้มาแล้วไม่ต่ำกว่า สามถึงห้า คนแต่คุณไม่สนใจเขาเพราะพวกผู้ชายดีๆมันจีบผู้หญิงไม่เป็นบางคนก็หน้ามันๆหัวยุ่งๆหน่อยนะครับมาดงมาเดทใส่แทนที่จะใส่เสื้อดีๆบางทีก็ใส่เสื้อบอลเหงื่อซกมาคุณก็ไม่เอาละตัดทิ้งเลยตู้มดังนั้นบางทีการให้โอกาสคนเนี่ยครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่ครั้งที่ห้าแล้วดูเนื้อแท้เขาแล้วถ้าเห็นว่าเฮ้ยมันใช้ได้เนี่ยนะฮะพอจะเข้าอินกับเราได้อะไรกันได้นะ match กันได้ compatible กันได้เราไปปรับเอาข้างหน้าได้ไอ้พวกเรื่อง look เรื่องการใช้ชีวิตเล็กๆน้อยๆการแต่งตรงแต่งตัวอะไรแบบนี้มันสิ่งเหล่านี้มัน train กันได้สอนกันได้เพราะผู้ชายดีๆบ่อยครั้งจีบผู้หญิงไม่เป็นพูดอะไรบางทีก็ออกอ่าวไปเลยบ้างเลยป้ายบ้างไม่พอบ้างอะไรแบบนี้แต่พวกเจ้าชู้มันฝึกมาเยอะนี่นะฮะมันก็เล่นเป็นทุกกระเบียดนิ้วคุณก็อุ้ยคนนี้ perfect ไม่ใช่นะ ดังนั้นบางทีอย่ามองข้ามคนดีที่ไม่ perfect ไป ลองให้โอกาสดูนะฮะ แล้วคุณจะรู้ว่าบางทีมันไม่ได้อยู่ไกลเลย แล้วข้อ เจ็ด ข้อสุดท้าย พวกเร่งรีบในความสัมพันธ์ ไม่รู้เป็นอะไรกัน เจอกันไม่กี่วันนะฮะเจ็ดวันจะขอคำว่าแฟนนะครับ จะขอคำว่ารักชั่วฟ้าดินสลาย จะขอคำว่าอยู่กันตลอดกาลนะครับ แล้วก็รีบพยายามจะพาไปเจอชีวิตมีอะไรถมให้เขาดูหมดนี่พ่อนะนี่แม่นะนี่เพื่อนนะนี่หมานะนี่นั่นนี่นี่นะอดีตอเดิตอะไรโอ้โหเจ็ดวันแรกร้อยหกแปดชั่วโมงจะเอาให้ได้ ผู้ชายดีๆเพนเพราะว่าแบบรู้สึกว่าเยอะเกินไปมันอยู่ในช่วงจีบกำลังสองคนยังต้องมีชีวิตให้ศึกษากัน ไม่งั้นเหมือนเหมือนหนังอ่ะเปิดเรื่องมาหนังปูเรื่องก่อนถูกไหมค่อยๆปูเรื่องพระเอกเป็นใครนางเอกเป็นใครเดินสวนกันยังไงจีบกันเริ่มแบบใช่ไหมอะไรไม่ใช่ตอนนี้ช่วงสนุกของหนัง คุณมาถึงเอาไงดีต่อไปตอนท้ายเลยปรูดจะแฉให้หมดนะครับจะจับแต่งงานนั่นมันตอนจบของหนังหนังมันยังไม่สนุกเลยคุณจับมันจบซะแล้วคนก็ลุกออกจากโรงเพนดูไม่ได้หนังเรื่องนี้เปิดมาปุ๊บไม่มีอะไรเลยเป็นแฟนกันเข้าบ้านไม้แขวนเสื้อไปวางเสื้อเรียงเต็มเป็นผัวเมียกันเลยตั้งแต่วันนี้ใช้ชีวิตเฉกเช่นผัวเมียตั้งแต่ day one โอ้มันจะไปอยู่กันยังไงหากหนังความสนุกสนานยังไม่เริ่มเลยคุณจบแล้วอันนี้คือเร่งรีบในความสัมพันธ์ทำเจ็ดข้อนี้ทำตรงกันข้ามอย่าไปทำทักเข้ามาทาง clubgig เรามีคอร์สต่างๆที่จะแก้อาการเหล่านี้ได้รับประกันหายโสด